ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เล่มที่เจ็ดบทที่สาม เจตจำนงของนักบุญ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมคลิปจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ และคนที่คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องของผมก็เดินทางใกล้จะถึงหมื่นซับแล้วนะครับ ผมไม่คิดเลยว่าจะได้มีคนติดตามมากขนาดนี้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ บทที่สาม เจตจำนงของนักบุญ ในวันนั้นโลกได้ตกอยู่ในความหวาดกลัวอีกครั้ง มังกรวายุข้างเบโดล่า ศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิพจิม ได้แจ้งข้อเท็จจริงดังกล่าวแก่สาธารณชน ก่อนหน้านั้นทางกิลด์ก็ได้ประกาศแถลงการณ์ในจดหมายของเหล่าจอมมารแล้ว เมื่อนำมารวมกับข่าวที่ว่าสิบมหาจอมมารได้กลายเป็นออกตาแกรมแล้วนั้นมีความโกลาหลอันรุนแรงที่เกิดทุกหนทุกแห่งบนโลก เหล่ากษัตริย์ของแต่ละประเทศต่างก็ปวดศีรษะกับการรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โลกได้เผชิญกับแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงในแต่ละวัน และภายในศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิพจิมก็รายล้อมไปด้วยบรรยากาศที่ไม่สงบเช่นกัน พวกเขาขาดการติดต่อกับทหารประจำการอาณาจักรฟามุตที่ติดตามอาร์คบิชอปเลฮิมตลอดเวลาหลายวันหลังจากที่วันที่ซาคางูจิฮินาตะเสร็จสิ้นการต่อสู้กับริมุรุ การเข้ามารายงานเป็นระยะระยะ ถือเป็นข้อบังคับที่ต้องทำตาม หากไม่สามารถทำได้ก็หมายความว่าเกิดปัญหาอะไรสักอย่างขึ้น ระหว่างการบุกรุกเทมเพส ฮินาตะรับรายงานแล้วจึงตัดสินใจออกไปยังเทมเพสด้วยตัวเองในทันที แต่ทว่าในตอนนั้น เธอได้รับคำสั่งจากเทพพยากรณ์ให้ปกป้องอาสนวิหาร เหตุผลคือการฟื้นคืนชีพของมังกรวายุข้างเวโรล่า ฮินาตะที่กำลังรอคอยการนัดรวมพลครูเซเดอร์เพื่อไปทำลายล้างเทมเพสจึงเลื่อนการจู่โจมออกไปก่อน เนื่องจากคำสั่งดังกล่าวนั่นเอง ผลที่ออกมาคงต้องบอกว่าโชคดีกันทั้งสองฝ่าย ฮินาตะไม่ได้เตรียมการอะไรสักอย่างเลย ในกรณีที่ต้องเผชิญหน้ากับเวโรล่าโดยตรง เธอต้องพ่ายแพ้แน่นอน ทว่าหากฮินาตะรู้ว่าเวโรล่าอยู่ที่ไหน แล้วใช้กลยุทธ์เพื่อเริ่มจู่โจมเทมเพสแล้วก็เทมเพสที่ริมุรุไม่อยู่ นั่นก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะล่มสลาย ไม่ว่าอย่างไรวัตถุประสงค์ของฮินาตะก็คือเทมเพส ไม่ใช่การปราบปรามเวโรล่าในทางกลับกัน หากใช้พลังของเธอคงจะบรรลุจุดประสงค์ได้อย่างเด็ดเดี่ยว และง่ายดายฝ่ายที่ได้เปรียบคือฮินาตะ แต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณากิริยาของริมุรุและทิศทางของเวโรล่าหลังจากนี้จนถึงที่สุด อย่างไรก็ตามสำหรับทั้งสองฝ่าย พวกเขาได้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดแล้ว เมืองหลวงที่รายล้อมไปด้วยแสงอันละมุน เมืองหลวงอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา เขตแดนนั้นใช้เวลายาวนานในการคิดค้น และได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นเขตแดนพิทักษ์ระดับสูงสุด เขตแดนดังกล่าวป้องกันการบุกรุกจากศัตรูภายนอกทุกชนิด และปกป้องเมืองหลวงนี้นับกว่าพันปี เพราะสิ่งนี้คือคำอธิษฐานของเหล่าพลเมืองในเมืองหลวงที่กลายเป็นรูปร่าง เขตแดนมีการควบคุมให้ปิดกั้นแม้แต่แสงอาทิตย์ และปรับปริมาณแสงสว่างภายในเขตแดน ในตอนกลางวันจะมีปริมาณแสงมาก และตอนกลางคืนจะมืดสลัว อุณหภูมิภายในเขตแดนได้รับการรักษาให้เก็บอยู่คงที่ตลอดทั้งปี แม้กระทั่งฤดูร้อนก็อากาศเย็นสบาย ส่วนฤดูหนาวก็อากาศอบอุ่น ด้วยการแบ่งพื้นที่เกษตรกรรม ทำให้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตของทุกฤดูกาลได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็ตาม ดินแดนในอุดมคติที่ประชาชนไม่เคยอดอยาก เด็กๆทั้งหลายได้รับการศึกษาในระดับที่กำหนดไว้ และประชาชนทุกคนก็มีงานทำ สวนสวรรค์บนโลกใบนี้ ซึ่งมีการจัดการภายใต้การควบคุมของกฎหมาย และมีความสามัคคีกันทั่วหน้าอย่างแท้จริง นั่นคือสภาพของกรุงลูนอันศักดิ์สิทธิ์ เมืองหลวงของจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลีย ในวันถัดมาหลังจากวันพัวกีฟ ฮินาตะกำลังเดินไปตามเส้นทางที่เชื่อมต่อกับอาสนวิหาร ความอบอุ่นละมุนละไมรายล้อมเธอ จึงทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศครึ่งขรึมเบาบางลง ประเทศนี้ช่างมั่งคั่ง ไม่ว่าใครก็ไม่ใช่คนอดอยากขอทานข้างถนนก็ไม่มีเลย ไม่ว่าใครก็ได้รับหน้าที่การงานที่เหมาะสมของแต่ละคน ปฏิบัติหน้าที่นั้นให้เสร็จลุล่วง ประชาชนของประเทศนี้ตื่นนอนพร้อมกับเสียงระฆัง พอพระอาทิตย์ตกก็เข้านอน ผู้มีความสามารถเป็นคนทำงาน และผู้ที่ด้อยกว่าทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย การทำเช่นนั้นก่อให้เกิดความสามัคคี ประชาชนทุกคนจึงได้รับการรับประกันว่าจะดำรงชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างเท่าเทียมกัน สังคมในอุดมคติที่มีความเสมอภาคจึงได้รับการประทานในนามของเทพี ลักษณะอันสมบูรณ์แบบเช่นนั้น คือเมืองหลวงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ฮินาตะสังเกตสีหน้าของผู้คนที่เดินสวนทางกันมา ทุกคนต่างก็มีรอยยิ้มบนใบหน้าที่อ่อนโยนเหมือนกัน แต่ก็ยังมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่เล็กน้อย เมื่อมาอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้ ก็รู้สึกสงสัยเป็นประจำ สำหรับฮินาตะแล้ว ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เป็นเมืองหลวงในอุดมคติไม่ผิดแน่ การทำให้กลุ่มประเทศฝั่งตะวันตก รวมถึงทั่วทั้งโลกเป็นสังคมแห่งสันติสุข ซึ่งไร้ความขัดแย้ง ความปรัชญาอันยิ่งใหญ่ของฮินาตะ สังคมที่ไม่มีปลาใหญ่กินปลาเล็ก นั่นคือสังคมที่ฮินาตะมุ่งหวังให้เป็น แต่ความจริงของโลกใบนี้ช่างโหดร้ายเหลือเกิน อาณาจักรอินกาเซีย และจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียนั้น มีสภาพบ้านเมืองแตกต่างกันจนเกินไป เรื่องนั้นทำให้ฮินาตะตั้งคำถามอยู่ทุกครั้ง อินกาเซีย เมืองหลวงแห่งอิสรภาพ และลูเบเลีย เมืองหลวงแห่งความสามัคคี ช่างเป็นประเทศที่มีคุณลักษณะที่เข้ากันไม่ได้เสียจริง เนื่องจากมีความแตกต่างในทุกๆด้าน ตั้งแต่ระบบการปกครอง จนไปถึงแนวคิด และสิ่งที่ทำให้รู้สึกได้ถึงความแตกต่างนั้นมากที่สุดก็คือใบหน้าของเด็กๆ มีเสียงเด็กๆดังมาจากสถานศึกษาที่สร้างขึ้นข้างๆอาสนวิหาร เด็กๆหลายคนวิ่งบนทางเดินเพื่อมุ่งหน้าไปยังตึกเรียน ดูท่าทางน่าจะมาสาย คนที่วิ่งเร็วก็จูงมือคนที่วิ่งช้า มันเป็นภาพที่เห็นได้บ่อยจึงคิดได้ว่าประเด็นนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ฮินาตะมองภาพนั้นต่างออกไป ในอาณาจักรอินกาเซียเป็นเช่นไรหรือ ฮินาตะนึกถึงภาพที่เธอเห็นในอาณาจักรอินกาเซีย ในตอนนั้นมันเป็นอย่างไรกันแน่ แม้จะเป็นภาพที่เห็นในตอนเช้า แต่เด็กที่ท่าทางจะมาสายก็เดินผ่านประตูไปด้วยรอยยิ้ม ส่วนคนที่วิ่งช้าก็มาไม่ทัน จึงได้รับการพร่ำสอนจากครูบาอาจารย์ ในตอนนั้น คนที่มาทันก็หยอกล้อคนที่วิ่งช้า พร้อมแสดงสีหน้าอวดเก่ง ถ้าสมมติว่าพวกเขาวิ่งจับมือกันเหมือนเด็กๆที่ยูเบเลีย ทุกคนจะมาไม่ทันแน่นอน แล้วก็คงจะโดนอาจารย์โกรธ เรื่องนี้ไม่ต้องถึงขั้นต้องพูดเลยว่า หากตื่นเช้ากว่านี้ก็จบแล้วนั่นเอง มันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ถูกนำไปเปรียบเทียบผิดๆ แต่กระนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ดันคิดไปเสียแล้ว มีอะไรผิดไปหรือเปล่า เด็กที่วิ่งเร็วใจร้ายเหรอ เปล่าเลย แม้ว่าเด็กคนนั้นจะหยอกล้อคนที่มาสาย แต่ก็ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามเลย เหนือสิ่งอื่นใดก็ยิ้มด้วยท่าทางเคอะเขินเช่นกัน แม้ว่าเขาจะโดนอาจารย์โกรธ แต่ดูท่าทางสนุก แล้วที่นี่ลูเบเลียเป็นอย่างไรล่ะ เด็กที่วิ่งไปข้างหน้าทุกคนต่างก็แสดงสีหน้าเหมือนกัน ใบหน้ายิ้มแย้มอันอ่อนโยน ในหน้าที่ที่ได้รับการเติมเต็ม เช่นเดียวกับพวกผู้ใหญ่ ใบหน้าอันประกาศจากความนึกคิดที่จะแข่งขันเหมือนกันหมด และขาดเอกลักษณ์เฉพาะตัว สังคมที่ได้รับการควบคุมดูแลนั้น ช่างมีความสุข แต่ว่าที่นั่นไม่มีอิสรภาพ พวกเขาจะทำหน้าที่ที่ได้รับมาให้สำเร็จลุล่วงอย่างเท่าเทียม ในขณะเดียวกัน ผู้พรังพร้อมก็จะให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่สับสนด้วยความรู้สึกเป็นธรรม ประเทศนี้มีความสมบูรณ์แบบแค่ในตัวของมันเอง การสร้างสังคมแห่งความเสมอภาคอันปราศจากความขัดแย้ง ต่างหากที่เป็นจุดประสงค์ในการมีชีวิตอยู่ของฮินาตะ ในโลกที่อนุญาตให้ผู้คนมีชีวิตอย่างมีความสุข และไม่มีเด็กที่พ่อแม่ทอดทิ้ง นั่นคือแนวคิดในอุดมคติที่ไม่มีทางเป็นจริง ฮินาตะก็เคยคิดเช่นนั้น และเลิกล้มความตั้งใจไปแล้ว แต่ทว่าสภาพของลูเบเลียกลับสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าอุดมคติต่อหน้าฮินาตะ การแข่งขันก่อให้เกิดความขัดแย้ง สังคมที่ได้รับการคุ้มครองดูแลอย่างสมบูรณ์แบบเช่นนี้ ไม่มีความขัดแย้ง เรื่องนั้นกล่าวได้อย่างว่าสภาพในอุดมคติของฮินาตะได้กลายเป็นจริงแล้วนั่นเอง รูปแบบการปกครองของจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลีย เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับระบบคอมมิวนิสต์ ด้วยการมอบหมายให้เทพีเป็นผู้ควบคุมดูแล จึงทำให้เกิดความเสมอภาคที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาจริงๆ เทพีกล่าวคือ สันตสำนักจึงมีพระสันตะปาปาเป็นตัวแทน จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของระบบ คอมมิวนิสต์คือการมีอยู่ของตัวตนชั้นปกครอง แม้จะเชิดชูความเสมอภาค แต่ที่นั่นก็มีความสัมพันธ์แบบชนชั้นอยู่ หากผู้อยู่เบื้องบนมีการทุจริตแล้วแล้วก็การทำให้คนในชั้นที่ถูกปกครองปฏิบัติตนให้ถูกต้องนั้นจะทำได้ยาก มันเป็นสาเหตุทำให้เกิดการกระจายทรัพยากรอย่างไม่เสมอภาค และเป็นการเพิ่มความเหลื่อมล้ำ การปกครองโดยเทพีจึงเป็นโครงสร้างการปกครองที่เติมเต็มข้อบกพร่องดังกล่าว เนื่องจากสันตสำนักปกครองประเทศในฐานะประมุขที่มีสถานภาพสูงส่งมาตั้งแต่แรกแล้ว จึงไม่ก่อให้เกิดความไม่เสมอภาคของประชาชน แน่นอนว่าการทูตระหว่างประเทศก็มีผู้ปกครอง ผู้อยู่เบื้องบน ผู้ควบคุมดูแลเช่นกัน ความเสมอภาคที่อยู่ภายใต้เทพีนั้น แม้จะเป็นการให้เหตุผลแบบผิดๆ เพื่อเอาไว้ตบตาก็ตาม แต่นี่คือข้อเท็จจริงของจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียที่สืบเนื่องมามากกว่าพันปี และสิ่งนั้นก็คือกลไกแห่งอุดมคติขั้นสูงสุดนั่นคงเป็นเรื่องธรรมดา อย่างไรก็ตามตัวตนที่แท้จริงของเทพีลูมินัสองค์นั้นก็คือ จอมมารลูมินัส วาเลนไทน์นั่นเอง ลูมินัสหรือจอมมารวาเลนไทน์ แม้จะเป็นเทพีแต่ก็เป็นจอมมารตัวจริง มีสมญานามว่า Queen of Nightmare ราชินีแห่งอสูรรัตติกาล เป็นราชินีของประเทศที่มีแต่กลางคืนตลอดเวลา และยังเป็นคู่ต่อสู้เพียงหนึ่งเดียวที่ฮินาตะพ่ายแพ้ ต่อหน้าพระพักตร์ของเทพี มนุษย์มีคุณค่าเท่าเทียมกัน หากตัดสินจากมุมมองของลูมินัส การควบคุมโดยสมบูรณ์แบบก็เปรียบได้การดูแลปศุสัตว์นั่นเอง แต่ในทางกลับกันด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงสร้างดินแดนในอุดมคติจริงๆขึ้นมาได้ เผ่าพันธุ์ของลูมินัสที่เป็นแวมไพร์นั้น ไม่ได้สังหารมนุษย์เพื่อเป็นอาหาร พวกเขาจะดูดเลือดเพียงเล็กน้อย เพื่อที่จะนำพลังชีวิตซึ่งเป็นส่วนประกอบของเลือดมาใช้เป็นพลังงานเท่านั้น หากเป็นแวมไพร์ชั้นสูง แม้กระทั่งเลือดก็ไม่จำเป็น สามารถใช้ชีวิตได้ชั่วนิจนิรันดร์ มนุษย์ที่เป็นอาหารยิ่งมีความสุขมากเท่าไหร่ รสชาติของเลือดก็ยิ่งอร่อย เพราะฉะนั้นสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนจึงมั่งคั่งมากกว่าประเทศอื่นๆ การดูดกลืนพลังชีวิตจำนวนมากในคราวเดียวนั้นเป็นปัญหาก็จริง แต่เรื่องนั้นถูกลูมินัสห้ามไว้อย่างเข้มงวด แวมไพร์ปลายแถวก็ไม่อาจฝ่าฝืนลูมินัสที่เป็นแวมไพร์รุ่นแรก ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของประเทศนี้จึงได้รับการรักษาอย่างสมบูรณ์นั่นเอง แม้กระทั่งกลุ่มประเทศฝั่งตะวันตกก็ได้รับความเป็นธรรมแบบเดียวกัน ดังนั้นฮินาตะจึงนับถือศาสนาลูมินัส ฝักใฝ่ในความเป็นธรรม แล้วเข้าร่วมศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิม นอกจากนี้ เนื่องจากว่าเธอยึดถือหลักคำสอนเป็นสิ่งที่แท้จริงแน่นอน เธอจึงทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนาโดยทุ่มเททั้งกายและใจนั่นเอง เธอเป็น Holy Knight อัศวินศักดิ์สิทธิ์ ผู้ช่วยเหลือประชาชนด้วยความเป็นธรรม และตั้งใจที่จะดำรงด้วยความยุติธรรมของตนเอง ฮิซาวะ ชิซุเอะ อาจารย์ผู้มีพระคุณ มีวิธีการที่หย่อนยานเกินไป นอกจากนี้เธอยังตัดสินแนวคิดของคางูระซากะยูกิ เด็กหนุ่มผู้มาจากบ้านเกิดเดียวกันว่าเป็นความฝันลมๆแล้งๆและไม่คำนึงถึงความเป็นจริง เขาจะรับมือหลังจากที่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเท่านั้น จึงขาดมุมมองด้านการป้องกันล่วงหน้า แน่นอนว่าเขาใช้ความพยายามด้วยลำแข้งของตัวเองเพื่อทำให้สมาคมอิสระมีชื่อที่ดีในฐานะองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ถึงอย่างไรแนวคิดที่พึ่งพาค่าจ้างเพื่อช่วยในการช่วยเหลือนั้น ไม่อาจคาดหวังความเป็นธรรมได้ ดังนั้นฮินาตะจึงแยกทางจากชิซุเอะอาจารย์ผู้มีพระคุณ ในตอนนั้นอาจารย์ของเธอได้พูดไว้ว่า อยากให้เธอพึ่งพาฉันในตอนที่เธอหลงทาง เธอได้ยินชิซุเอะพูดเช่นนั้นก็จริง แต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นเลยแม้แต่น้อย นั่นคือการตามใจ หากถูกคนคนนั้นตามใจมากไปกว่านี้ ตัวเองก็ไม่มีคุณค่า นั่นคือสิ่งที่ฮินาตะคิดไว้คร่าวๆ ในโลกนี้สิ่งที่พึ่งพาได้มีเพียงแค่พลังของตนเองเท่านั้น ดังนั้นฮินาตะจึงแสวงหาความแข็งแกร่งที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ใครทั้งสิ้น เธอกลัวการมีสิ่งสำคัญ เพราะไม่อยากสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้อีก เธอมุ่งมั่นที่จะตามหาความแข็งแกร่งโดยไม่คบหากับใครเลย เธอเข้าร่วมศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมและเป็นโฮลีไนท์ได้ในระยะเวลาเพียงหนึ่งปี และในเวลาไม่ถึงสองปี เธอก็ได้เป็นหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกปือครูเซเดอร์ที่เรียกกันว่าแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ทว่าภายในศาสนาจักรนั้น ยิ่งตำแหน่งสูงก็ยิ่งเห็นสภาพความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดฮินาตะก็รู้สึกถึงลักษณะที่แท้จริงของศาสนาจักรลูมินัส พระสันตะปาปาแห่งลูเวเลีย ช่างน่าประหลาดใจที่ตัวตนที่แท้จริงนั้นคือแวมไพร์นามว่าลุอิ ยังมีข้อเท็จจริงที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าคือ พระสันตะปาปาลุอิ เป็นพี่ชายฝาแฝดของจอมมารโลอิ จอมมารวาเลนไทน์นั่นเอง เขาสมรู้ร่วมคิดกับจอมมารเพื่อรักษาอำนาจของเขา ช่างเป็นพรอตพระแกนดา การโฆษณาชวนเชื่อ ใช้หลอกผู้คนได้อย่างเหลือเชื่อ หลังจากทราบข้อเท็จจริงดังกล่าว ฮินาตะก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เธอบุกเข้าไปยังสภาส่วนลึกด้วยตัวคนเดียว เพื่อที่จะกำจัดจอมมารโลอิ และพระสันตะปาปาลุอิ แต่ในเวลาเดียวกัน ตัวเธอเองก็ได้รับบาดแผลฉกรรจ์ที่อาจถึงแก่ชีวิตเช่นกัน หากปล่อยไว้ทั้งอย่างนั้น ก็มีแต่จะตายเสียเปล่า ความรู้สึกเล็กๆที่รักในความยุติธรรม พลังอ่อนแอที่มีไว้ช่วยเหลือใครไม่ได้ เพราะว่าไม่สามารถช่วยเหลือได้ทุกคน ก็เลยทำความดีโดยเลือกช่วยเฉพาะบางคนเท่านั้น ทำให้คิดได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไร้สาระและเปล่าประโยชน์ ในตอนที่เธอล่ำลอกก็จะตายนั้น เธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฮึฮึฮึ ฉันเองก็มาได้แค่เท่านี้เหรอ ท้ายที่สุดผู้อ่อนแอก็ยังคงอ่อนแออยู่วันยังค่ำ แต่ฉันก็ได้ลบล้างความชั่วร้ายหนึ่งอย่างแล้วสินะ แต่ทว่าถึงอย่างนั้นฮินาตะก็เชื่อว่าตัวเองไม่ผิด เพราะว่าเธอกำจัดความชั่วร้ายให้หายไปจากโลกนี้ได้ จึงไม่รู้สึกอับอาย ถึงแม้จะไม่ได้รับการชมเชยจากใครเลย แต่เธอก็ได้ทำตามความเชื่อมั่นของตนเองแล้ว เพียงแค่นั้นฮินาตะก็รู้สึกพึงพอใจแล้ว ในตอนนั้นฮินาตะได้หลับตาลง หูเธอได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาผ่านมา ในช่วงขณะที่เธอสงสัยว่าหูแว่วไปเองหรือเปล่านั้น ก็ได้ยินเสียงพูดอันสดใส เสียงมันดังมาจนถึงห้องนอนของข้าเลย กำลังทำอะไรกันอยู่น่ะ ผู้ที่ปรากฏกายคือเด็กสาวรูปงาม ผู้มีผมสีเงินเป็นประกาย มีม่านตาสองสี สีน้ำเงินและสีแดง ตาประกายแวววาวอย่างน่าพิศวง สายตาคู่นั้นจ้องมองไปที่พวกฮินาตะที่นอนหมอบอยู่กับพื้นอย่างเยือกเย็น ออร่าและจิตคุกคามของเธอที่ลอยคุ้งอยู่ในชั้นบรรยากาศ โดดเด่นถึงขั้นที่จะทำให้เกียบมองไม่เห็นออร่าของริอุและโลอีที่ต่อสู้จนตัวตายจนมาถึงตอนนี้ ฮินาตะที่กำลังจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นั้น ได้รับแรงกดดันจากตัวตนดังกล่าว จากความงดงามที่อยู่เหนือภูมิปัญญาของมนุษย์ จากการได้รับรู้ถึงตัวตนที่อยู่ไกลเกินเอื้อม และมองเห็นได้อย่างเด่นชัด เนื่องจากด้วยเด็กสาวผู้นั้นเพียบพร้อมไปด้วยลักษณะเฉพาะ ของผู้ที่อยู่ในสถานะผู้ควบคุมดูแลมนุษยชาติ ซึ่งเป็นตัวตนชั้นสูงนั่นเอง ไม่ว่าจะดีหรือชั่วร้าย เมื่ออยู่ต่อหน้าตัวตนดังกล่าวก็นับว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย หลักฐานนั้นคือ ตอนนั้นเด็กสาวคนนั้นได้พูดขึ้นมาว่า ข้าไม่ยอมให้ทั้งสองคนตายไปแล้วทิ้งข้าไว้หรอก ฮินาตะปิดชีพจอมมารโลอิและพระสันตะปาปาลุอิ ไปอย่างแน่แท้ แต่เมื่อได้อาบคลื่นพลังของเด็กสาวผู้นั้นแล้ว พวกเขาก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา มันคือพลังวิเศษที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของฮินาตะ ในตอนนั้นฮินาตะได้เห็นอย่างนั้น เธอก็คิดขึ้นมาว่า มันจบแล้วสิ่งที่ฉันทำ หัวใจของฮินาตะถูกย้อมไปด้วยความสิ้นหวัง ในเวลาไฟชีวิตของเธอกำลังจะมอดดับลงนั้น เด็กสาวคนนั้นก็ได้พูดกับเธอว่า เจ้าก็ด้วยมนุษย์อย่าตายไปทั้งๆยังมีความคิดที่หลงตัวเองอยู่เลย ความยุติธรรมคืออะไรน่ะเหรอ แค่ยับยั้งความชั่วร้ายคงไม่ใช่ความยุติธรรมหรอก อีกอย่าง การใช้ร่างอันแสนเล็กกระจ้อยร่อย มาตัดสินการกระทำของข้าตามใจชอบว่าชั่วร้ายหรือเปล่านั้น เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกันหรือ ความยุติธรรมที่เติมเต็มเกียรติจำนงเสรี ทั้งหมดมันไม่มีหรอก คนที่คิดว่าสามารถทำเรื่องแบบนั้นได้นะช่างหยิ่งยโสนัก ใช่หรือไม่ ถ้อยคำเช่นนั้นส่งไปถึงหูของฮินาตะ ในเวลาเดียวกัน แสงสว่างอันอบอุ่นก็สาดส่องลงมา และยื้อชีวิตของฮินาตะไว้ ก่อนที่ฮินาตะจะฟื้นตัวขึ้นมาโดยปราศจากบาดแผลแม้แต่บาดแผลเดียว เด็กสาวผู้นั้นกล่าวว่า ให้เวลาหนึ่งสัปดาห์ ถ้าเจ้าสามารถโค่นคนสนิทของข้าลงได้แล้วก็ คงจะก้าวข้ามการทดสอบแห่งวันทั้งเจ็ดได้ ตอนนั้น ตอนนั้นต่างหากข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เจ้าอย่างเอาจริงเอาจังนะ เธอกล่าวเช่นนี้กับฮินาตะ ฮินาตะได้รับการทดสอบและผ่านพ้นมันไปได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการช่วงชิงพลังของคู่ต่อสู้ที่ให้บทเรียนแก่ตน เธอจึงได้รับพลังที่เหนือภูมิปัญญาของมนุษย์ และแล้ว เธอก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเด็กสาว ผู้ท้าดวลโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ลูมินัสจอมมารวาเลนไทน์ แล้วฮินาตะก็ได้กลับไปยังกองบัญชาการ ฮินาตะก็รู้สึกถึงความพ่ายแพ้ แต่กระนั้นก็ไม่ย่อท้อ เธอได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ จากความอ่อนช้อยสู่ความแข็งแกร่งและความสง่างาม ในฐานะมือขวาของเทพี และดาบแห่งเทพีที่ฟันฝ่าสารพัดความยากลำบาก สิ่งที่สำคัญสำหรับฮินาตะมีเพียงตัวตนของลูมินัสเท่านั้น เพราะว่ามีลูมินัสจึงมีความเสมอภาค จึงทำให้สังคมมีความถูกต้อง หากเธอหายไป จะส่งผลให้เกิดการล่มสลายของความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม การรักษาไว้ซึ่งดินแดนอุดมคตินั้นจำเป็นต้องมีการเตรียมใจและอาศัยความพยายามอย่างต่อเนื่อง ฮินาตะเป็นดาบสองคม ถ้าสมมุติว่าลูมินัสกลายเป็นศัตรูของมนุษยชาติ ก็จะต้องได้รับการพิพากษาด้วยดาบของฮินาตะ แม้เรื่องนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ฮินาตะก็ได้เตรียมใจไว้แล้ว ด้วยเหตุนั้นฮินาตะจึงมอบบททดสอบให้แก่ตนเองเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการเล่าประวัติของฮินาตะและการพบพานของเธอกับลูมินัส คลิปหน้าก็จะเป็นการประชุมระหว่างฮินาตะกับพระสันตะปาปาและลูมินัสนะครับ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ